เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะแค่นี้เอง
มาเทใส่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่
เพราะว่าที่บ้านเราชอบกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่มันเป็นเหตุบังเอิญ
กลิ่นหอมมากครับคุณผู้ชมได้กลิ่นไหมครับ สวัสดีครับวันนี้ ผมจะพาทุกท่านนะฮะมาชมแม่ทำกับข้าวหน่อยแม่สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
นี่อันนี้แม่สุรีเรียกชื่อจริงเลยแม่สุรีวันนี้ เมนูเราจะทำอะไรจ๊ะ
เราจะทำผัดหมี่ซั่ว
ผัดหมี่ซั่วใช่ไหม
หมี่ซั่วหมี่ซั่วของเราจะเป็นของบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
อ๋อนี่เส้นจากบ้านโป่งใช่ไหมมีขาย
ใช่จะเป็นสีส้ม
อ๋อซื้อได้ที่ไหนเนี่ย
มัน ก็ในตลาดอะนะเพราะ
ตลาดสีเมือง
พวกขายของร้านแห้งๆของแห้งอะไรเงี้ยจะมีหมด
อืม อ่ะจริงๆเมนูนี้เราจะได้กินเฉพาะตรุษจีนเทศกาลตรุษจีนกับ
กับ ศาสตร์จีน
ศาสตร์จีนใช่ไหม
ใช่ไม่มีอะไรเลยง่ายๆก็คือมีหมี่ซั่ว
อ่ะ
แล้วก็เครื่องก็คือมีใส่ถั่วงอก
อ่ะ
แล้วก็กุ้ยช่าย
ไม่ใช่
แต่ว่าเราอัปเดตนิดนึงเราก็ใส่เห็ดหอมเอาไปแช่น้ำก่อนเอาเห็ดหอมแห้งไปแช่น้ำแล้วก็มาซอย
อืม
เวลาผัดก็เครื่องปรุงก็มีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลนิดนึงน้ำปลานี่เดี๋ยวเราจะทำวันนี้เราจะแถมน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ๋อ
น้ำปลานี่ไม่ได้ใช้ในหมี่ซั่ว
อ๋อโอเคเอาออกไปก่อน
เอาออกไปก่อน ใช่
อ่ะเครื่องปรุงยังไม่แค่นี้นะ
แค่นี้กระเทียมสับแค่นี้จ้า
อ่ะกระเทียม ด้วยนะครับ
จ้ามีแค่นี้จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวขั้นแรกเรา
ต้องต้มหมี่ก่อน
ต้มหมี่ก่อน
นะ ใช่เราต้องเอาหมี่ไปต้มเดี๋ยวต้มน้ำให้เดือดรอแป๊บนึงน้ำกำลังเดือดอยู่
ครับผม ไอ้นี่บรรยากาศจะเป็นหน้าบ้านเรานะ
ใช่
นะฮะ
จะ
อาจจะดูเกะกะนิดนึง
เกะกะรกๆหน่อย
<laughs> สตูดิโอหน้าบ้าน
เพราะมันเป็นที่จอดรถ <laughs> น้ำร้อนเดือดแล้วเราก็ลวกหมี่นะ
โอเค ใส่ไปในน้ำเดือดๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
มีเทคนิคในการลวกไหม
เราก็ต้องดูอ่ะถ้าหมี่เก่ามันก็จะใช้เวลาต้มนานนิดนึงถ้าว่าหมี่ใหม่มันก็จะประมาณสักนาทีหนึ่งอ่ะแล้วก็ใช้บีบๆเอาว่าถ้ามันนิ่ม
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเส้นต้มนานไปอ่ะมันจะแฉะเวลาผัดมันจะไม่สวยไม่อร่อย อันนี้ยังไม่ได้นะเดี๋ยวต้มเสร็จเราก็ต้องเอาไปล้างเพราะว่าหมี่พวกนี้เขาจะเค็มเดี๋ยวใกล้จะได้แล้วแม่จะบอก
ก็เป็นกิจกรรมยามว่างนะครับไม่มีอะไรทำก็ให้แม่มาถ่ายคลิปนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าปกติแม่จะแคสเกมแล้วก็ เอฟของนะฮะไม่อยากให้แม่ว่างมาก <laughs> เออ
<laughs> ทำไมเอาแม่มาประจานอย่างนี้ล่ะลูก
<laughs> โอเคได้แล้วครับประมาณ3 นาทีเนาะ
แล้วแต่ชิมดูเส้นสุกก็จะรู้อะแต่ว่าอย่าให้สุกมากเพราะเดี๋ยวเราผัดแล้วมันจะเละ
เอาเส้นมาล้างน้ำธรรมดาอีกทีนึง
ใช่
เพื่อให้มันหายเค็มใช่ไหม่
ใช
ใครคิดอะไรไม่ออกก็ลองทำตามดูได้นะครับเป็นเทปแรกนะฮะอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ <laughs> ถ้าผิดพลาดอะไรไปขออภัยด้วยนะครับนะ
ใช่
ก็ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
เสร็จแล้ว เราล้างน้ำให้หมี่มันเย็นเพราะว่าเดี๋ยวจะสุกไปเรื่อยๆน็อกน้ำเย็นแล้วก็ถ้าเรากินเองอะ เวลาหมี่ซั่วเขาจะมันจะยาวมากเราก็มาตัดเพื่อเวลาเรากินจะได้ง่ายๆเนาะ
อืม
อันนี้ใครอยากอายุยืนก็ไม่ต้องตัด
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นหมี่อายุยืนหมี่พันปีไง
อ๋อมี
มันเป็นเวลาตรุษจีนใช่มันคือหมี่พันปี
ความเชื่อ อ่ะเริ่มการผัดครับใส่น้ำมันก่อน
ใส่มาหน่อยนึงเพราะว่าหมี่เนี่ยมันจะติดกระทะ อาจจะต้องใช้น้ำมันเยอะนิดนึง ใส่กระเทียม
เตรียมก่อนนะครับ
จ้า แล้วก็ใส่
โอ้ยกระเด็น อ้าวใส่หมี่ลงไปใส่ทุกอย่างลงไปเลย
ย่างผัดก่อน นี่ขนาดยังไม่ใส่อะไรเลยเนาะ
อืม
ยังหอมเลย
หอมละ
อืม
หอมพวกไอ้นี่ด้วยไอ้
กระเทียมเจียวกระเห็ดหอม
เห็ดกลิ่นเห็ดหอมนำขึ้นมาเลยอ่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่ แต่บางที่เขาก็ไม่ใส่นะถ้าเขาไม่ชอบอะแต่บ้านเราชอบไง
จริงๆถ้าเราจะใส่พวกหมูพวกไก่ลงไปได้ไหม
ได้หมดเลยมันก็คือเส้นหมี่นี่แหละแต่เพียงแต่ว่าหมี่ซั่วเขาก็ใส่กันแค่นี้ไง
เหรอ อ๋อ อืม
เราก็ทำได้ไงเพราะนั้นเราใส่พริกก็เป็นผัดขี้เมาเป็นอะไรได้หมด เนาะ
แล้วแต่สูตรเราเลยเนาะ
ใช่
นี่เราก็เติมน้ำมันไปหน่อย
เติมน้ำมันหน่อยนึงเพราะเราจะใส่ถั่วงอก อ่า
ใส่ถั่วงอกไปนะครับ
อืม ถั่วงอกเนาะแล้วก็ใส่กุ้ยช่ายไปเลยก็
ตามด้วย
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยกะเอาเนาะ
ใช่ประมาณสัก2 ช้อนนะ
2 ช้อนโต๊ะ
ซีอิ๊วขาวนิดนึงมีมันจะมีความเค็มอยู่ไงใส่น้ำตาลนิดนึง
ครับ อ่า
บ้านเราติดรสดีนะ
รสดีหน่อยนึง
<laughs> เราชอบแล้วก็ใส่น้ำนิดนึงเพราะมันผัดผัก
ให้เขาว่า
แค่นี้ ง่ายไหมคะ
ง่ายเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะแค่นี้เอง
เป็นเมนูง่ายๆนะครับ
อืม
มาเทใส่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่
เพราะว่าที่บ้านเราชอบกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่มันเป็นเหตุบังเอิญ
อืม
จาก ทำน้ำจิ้มอะไรเงี้ยพอเอามาผสมกันเฮ้ยมันอร่อย
<laughs>
<laughs> อืม
กลิ่นหอมมากครับคุณผู้ชมได้กลิ่นไหมครับ อื้อหือ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันมีอะไรบ้างอ่ะส่วนผสม
มีพริกกระเทียมรากผักชีน้ำตาลแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยนะ มะนาว
อ่า
ที่ขาดแล้วก็น้ำกระเทียมดอง
แล้วก็ กระเทียมดองนะครับ
เริ่มต้นก็พริกกระเทียมเลยรากผักชี
โขลกให้แหลก
แล้วใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาล
น้ำตาลเดี๋ยวเราค่อยชิมอีกทีนะเผื่อมันหวานไปมันจะไม่ดี เดี๋ยวถ้าเกิดคราวหน้าจะตวงให้นะเพราะตอนนี้แบบ เป็นจำพวกชอบกะ
<laughs> ค่อยๆเติมเอาก็ได้นะครับสูตร่ไม่มีตายตัวนะ
ใช ใช่ น้ำกระเทียมดองหน่อยนึงเพราะว่าครกมันเล็กนิดเดียว น้ำปลาก็ สักช้อนหนึ่งก่อน ตอนนี้ก็มะนาวนะคะ
มะนาวน้ำปลา
แค่นี้เองไม่มีอะไรเลย
ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะหน่อยเนาะ
ใช่ที่เหลือก็คือใครชอบเปรี้ยวนำก็เติมเปรี้ยวใครชอบหวานก็เติมหวาน มักเค็มก็เค็มเน้อนี่ตำไม่ค่อยแหลก เพราะว่าโต๊ะมันไม่ค่อยแข็งแรง น้ำล้างครกนี่อย่าลืม
อ๋อแล้วอร่อยเลยใช่ไหมน้ำโคกเนี่ย
ใช่สุดยอด เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปชิมกัน
โอเค เรียบร้อยนี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ แล้วก็ตามด้วยนี่ ผัดหมี่ซั่ว ไปเดี๋ยวไปชิมกันครับผม ได้แล้วครับอ่ะเดี๋ยวให้แม่ตักใส่จาน นี่
ก็ไม่พอ
หิวแล้วนี่คือมื้อเช้า
มื้อเที่ยงข้าวรวม
มื้อเช้าแต่ว่าเที่ยงแล้ว
<laughs> อ่ะทีละนิดนะเดี๋ยวอ้วน
เดี๋ยวว่ากลัวอ้วนอีก ไม่ทันแล้วมั้งตอนนี้ <laughs> แล้วก็
แล้วตรงนั้นจะเอาน้ำจิ้มราดวิธีกิน
จิ้มซีฟู้ดราด
โอเคจริงๆธรรมดาต้องมีของแก้มอีกเนาะ เราจะมีไก่รวนเค็มอะไรอย่างเงี้ยปกติเป็นปกติ
เดี๋ยวไก่รวนเค็มไว้ทำเป็นเมนูเดียวๆอีกหนึ่งอย่าง
ใช่
อ่ะ ชิมหน่อย เป็นไง เส้น
อร่อย
<laughs> อร่อยทำเอง
<laughs>
<laughs> เส้นนุ่มไหม
เส้นมันก็จะหนึบๆ
นี่ไง
เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของ
มีซั่ว
เส้นหมี่ซั่วใช่ก็จะหนึบๆนิดนึงจะออก เค็มเพราะว่าตัวเส้นหมี่จะมีรสเค็มรสมันก็คือมันมีเค็มอยู่แล้วก็มีเปรี้ยวมีเค็มมีหวานจากน้ำจิ้มซีฟู้ดไปลองกินดู
โอเค มากินกันครับผมหิวมากมือสั่นเลย <laughs> นี่ อย่าลืมนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับขอบคุณมากนะครับใครอยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับแม่เราเก่ง <laughs>
แบบ
ไม่ได้เค็มมากนะเพราะว่าเส้นเราล้างไป
ใช่เราล้าง
2 รอบคือมันไม่ได้ปรุงรสเยอะไงครับมันก็จะแบบ ไม่ได้แบบรสชาติจัดจ้านมากเราถึงทำน้ำจิ้มซีฟู้ดโรยมาอีกที เราราดน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยนี่ พอใส่น้ำจิ้มไปอร่อยเลยนะ
อืม
กลมกล่อมมากอะเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานครบรส อย่าลืมนะครับสูตรนี้นะฮะน้ำจิ้มซีฟู้ดราดกับหมี่ซั่วนะครับ อร่อยมาก ถั่วงอกดิบหน่อย
เอกลักษณ์ของหมี่บ้านโป่งมันจะเป็นอย่างนี้
เป็นไง
เป็นเส้นหนาๆ
จะมีเส้นอีกอย่างเป็นสีเหลืองๆใช่ไหม
สีเหลืองก็ใช่เหมือนกัน
อืม
แต่นั้นเขาเหมือนจะแบบจะแห้งกว่าแล้วเส้นจะเล็ก
อ่า
เส้นจะเล็กมันจะเป็นอันนั้นน่ะมีขายทั่วไปเลยก็อร่อยเหมือนกันนะแต่เส้นเขาจะเล็ก
นะแต่ว่าส่วนตัวชอบแบบนี้มากกว่า
ใช่บ้านเราชอบแบบนี้
กินแล้วมันเต็มปากเต็มคำดิ กุ้ยช่ายหน่อย
ถ้าใครจะผัดไม่มีกุ้ยช่ายก็ต้นหอมก็ได้
จริงๆบ้านเราจะมีไก่รวนเค็มอีกนะ
หรือไม่ก็ไก่ต้มน้ำปลา
อืม
นะเพราะไก่ต้มน้ำปลาเขาก็จะมีน้ำจิ้มแบบเนี้ยมาให้ก็ไม่ต้องทำ
อืม
ก็ผัดหมี่อย่างเดียวแล้วก็ถ้าไก่ต้มน้ำปลามันจะเข้ากันมาก
ใช่ ก็ที่กินเพราะว่าเรากินไก่ต้มปลาเราเลยเอาน้ำจิ้มเนี่ยราดก็เลยชอบตั้งแต่บัดนั้นมา
เอาเนี้ย มาราด ใช่
อร่อย อืม ฟินมาก สูตรนี้อาจจะไม่เป๊ะนะครับแล้วแต่สูตรแต่ละบ้านเนาะเผื่อใครยังไม่เคยลองทำไงก็ลองทำตามได้ง่ายๆไม่ยากเดี๋ยวมีอีกหลายเมนูครับยังไงก็วันนี้ก็
ไม่ยากไม่ยาก ไม่ยาก
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมเปิดช่องใหม่ให้แม่แต่ว่าใน YouTube ยังเป็นเอียงซ้าย Channel นะแต่ใน Facebook จะเป็นช่องแยกมาอีกช่องหนึ่งนะครับก็ ฝากกดติดตามด้วยนะฮะเดี๋ยวให้แม่ฝากหน่อยฝากกดติดตามหน่อยดิ
ก็ฝาก ฝากกดติดตามให้ด้วยละกันเพราะว่าเดี๋ยวจะเกษียณแล้วก็จะมีเวลาว่างเยอะ
อืม อ่า อืม
ลูกกลัวจะเล่นเกม
กลัวกลัวแม่ cast เกมทั้งวัน <laughs> โอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ